สวัสดีครับสอนนำโชควันนี้มาแนะนำการติดต่อหาเราโดยทางไลน์นะครับเริ่มแรกนะครับผมวงกลมไว้แล้วนะครับกดคำว่าเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกดค้นหานะครับผม เมื่อคุณค้นหาแล้ว ให้พิมพ์ ID ว่า @hilo11 อย่าลืมแอดนะครับ หลังจากค้นหาเสร็จกดค้นหาแล้วกดคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วจะเห็นได้เลยร้านเราจะมีร้านค้าด้วยนะครับตรงนี้คุณสามารถ กดเองได้เลยในการซื้อนะครับสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นมาตรฐานมากนะครับผม ไม่ได้มีการหลอกลวงกันใดๆอย่างแน่นอนหรือคุณจะดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมก็ได้นะครับจะมี playlist ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับคุณสามารถเลือก ดูและสอบถามทางร้านได้เลยหรือถ้าใจร้อนกดโทรมาได้ครับตรงคำว่าติดต่อเรานะครับ ร้านเรามีมาตรฐานชัดเจนนะครับสบายใจได้เรื่องการโอนเงินแล้วต้องได้รับของเท่านั้นนะครับทางร้านเรามีแหล่งที่มาอย่างชัดเจนนะครับผมคลิปวิดีโอมีมากมายตัวตนมีอย่างชัดเจนแน่นอนสบายใจเรื่องการซื้อขายได้เลยนะครับสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ